ยังใช้ยากันยุงนะครับ เอาไว้กับขวดแบบนี้อยู่หรือเปล่านะครับ บอกเลยว่าอันตรายนะครับ ไม่แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่ว่าเอาไว้ใส่กับ วางไว้ที่ปากขวด ผมแนะนำเลยนะครับ นี่เลยมันจะมีถาดนะครับ ถาดเอาไว้วางนะครับ วางแบบว่ากันไฟได้อย่างดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันมีฉนวนนะครับ เราวางไปแบบนี้ได้เลยนะครับอ่าวางไปแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะ ไม่ติดไฟด้วยนะครับอ่าบอกเลยนะตัวเนี้ยนะครับ แล้วก็มีตะแกรงนะครับ กันได้แบบนี้นะครับ นี่เราสามารถวางไว้ได้นะครับเห็นไหมดูควันมันออกมานะครับ นี่แหละดีกว่าเราไปใส่ขวดนะครับ แล้วคือไอ้ขี้เถ้านะครับ หรือว่าเศษไฟนะครับ มันอาจจะตกลงมานะครับ ใส่กับพวกพื้นบนนี้มันทำให้ไหม้แล้วเกิดอัคคีภัยได้นะครับ ผมแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นถาดนะครับ ถาดรองนะครับ ขดลูขดยากันยุงนะครับ นี่เลยในตะกร้านะครับ ไปเลือกได้นะครับอ่ามีให้นะครับอ่าตัวยากันยุงมาให้แบบนี้ให้ดูก่อนเห็นไหม อ่า เห็นไหมนี่ครับมันจะเป็นฉนวนนะครับกันไฟนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มันจะไม่ติดไฟด้วย ถ้าสนใจนะ ผมปักให้แล้วนะครับ ที่ตะกร้าเหลืองด้านซ้ายมือเลยนะครับ นี่